ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบดึก และฮานอย EXTRA ของมาดามยู วันที่ สอง กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูดศูนย์กับเก้า เจาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง เน้นศูนย์สี่ ศูนย์แปด เจาะเก้าหนึ่ง เก้าสี่ เน้นเก้าสอง และเก้าแปด ชุดสามตัว สี่ศูนย์เก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ